สวัสดีครับพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะโดนๆโดนๆจังพ้อกันทีนึงวันเถาะนี่ ครับ ช่องของทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อไลฟ์สดของนาริตะไลฟ์ครั้งที่124นะครับก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจ ทีมงานนะครับเด้อนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ทางด้านสร้างเพิ่นก็กำลังสิตกแต่งสวนนะครับ ตกแต่งสวนรอบบ้านแล้วก็อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ รอบแถวๆออกไปคาเฟ่แม่นเบิดนะครับ เต็มสถานที่เลยวันเถาะมีแต่จัดสวนวันเถาะนะครับเนาะ นี่ครับไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะไป ตัวนี้ก็คือ โฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์ยัง หลังเดียววันเถาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด3หลังแล้วก็ รื้อถอนไปละ2หลัง ยังหลังเดียวบ่ฮู้ว่าสิรื้อถอนมื้อใดหรือเพิ่นสิเอาไว้จั่งซี้ก็บ่จักนะครับ ก็ต่อไปก็น่าจะรื้อถอนนะครับน่าจะรื้อถอน นี่ครับรถก็ ทางด้านทีมงานเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ซ้อมนะครับบ่ทันได้ซ้อมอยู่พุ่นล่ะตอน ช่วงประมาณ บ่าย 3 4 โมงแลงเพิ่นยังสิซ้อม ซ้อมไปจนพุ่นล่ะฮอดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ได้พักกินข้าว เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็ได้ซ้อมใหญ่แล้ววันเถาะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้กำลังจัด สวนเนาะครับเนาะปลูก บ่ว่าจะเป็นต้นดอกไม้ ดอกไม้น้อยดอกไม้ใหญ่นะครับ ตกแต่งไม้ใหม่ นี่ เนี่ย คาเฟ่นี่ครับแม่นสุดเลยวันเนาะนี่ครับ <coughs> เอ๊ะ ขุดไปหยังน่ะไส
เอาดินไปถมข้างใน
บ่ มันเป็นถ้ำบ่ทางใน
เออน้ำมันคง
โอ้ มันเป็น ยกลอยไว้นะครับน้ำไปขัง คงขังอยู่ข้างล่างมาใส่พร้อมทีมงานเพิ่นก็เลยต้องเอาดินมาอัดถมนะครับ อุ้ย มันเป็นตาเฮ็ดยากแต่เนาะ ตาย <laughs> อุ้ย หม่นอยู่ในเลยว่ะ โอ
ทุลักทุเลเลยนะครับ
้ เออ
เบิ่งในเนี่ยว่า
ตาย
สู้ครับสู้ครับ
<laughs> โอ้ยนี่ครับเป็นจั่งใดยากปานใดก็ต้องได้เฮ็ดนะครับสร้างเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับหมุนเข้าไป ถมอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับเพราะว่ามัน สิเอารถ ไถชนเข้าไปก็ชนบ่ได้นะครับที่มัน แบบว่ามันแออัดแล้วนะครับ มีแต่ คนสิเอา อันนี้ครับเอาอันดินใส่ คุใส่หยังหิ้วเข้าไปโอ้ยตาย เฮ็ดยากเฮ็ดยากแรงนะครับ นี่ครับในรูปจัดสวน แบบใหม่อีกเนาะครับเนาะเพราะว่า ตัวเก่าก็ได้รื้อออกไปนะก็เลยจัด รูปแบบใหม่ตอนแรกเพิ่นก็สิ มาจัดอยู่ นี่นะครับมันดินคูนบ่ได้นะครับ มาอยู่รอเนี่ยรอหัวมันดินคูนบ่ได้มันพังลงไปก็น่าใช่นะครับ เนี่ยเพิ่นก็เลยได้ ยับออกไป ทางปูนบ้านดอก นี่นะครับเนาะ น้องเต้นะครับ <laughs> น้องเต้ตัดผมใหม่ แต่งคนแต่งยังใหม่วันดอก นี่ครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามให้ลุงทิศนำแน่เนาะครับเนาะ เนี่ย ลุงทิศก็กำลังสิถ่ายคลิปอีกเพราะว่ามัน บ่ฮู้ว่ากดผิดหรือว่า มันเป็นจังไดนะครับช่องมันปิดอยู่ ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็เลย เห็น น้าใหม่นะครับก็ให้น้าใหม่เฮ็ดให้ว่าก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้คือว่านั่นล่ะครับ พอดีเลย ถามน้าใหม่พอดีนะครับ บางเที่ยงไปเพราะว่าย่างเข้าไปครัวพ้อกันพอดีนะครับ เพิ่นก็กดบ่ยากนะครับคราวเดียวนะครับเนาะกดคราวเดียวผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น บ่ได้ยากพอแม่นเลยนะครับ คันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ยากแหน่จักหน่อยล่ะคือผมนี่ว่า มืดตึบเลยนะครับ เพราะว่ามันสร้างรายได้บ่ได้นะครับ มื้อหนึ่งก็ให้น้องหมีนันทิดาเฮ็ดให้ ก็บ่ได้นะครับบ่ได้ มันก็เข้าสมัครใหม่อีกก็ยังบ่ทันได้อยู่ นะครับบางอาทิตย์ก่อนนี่นะครับเนาะนี่ครับเพิ่นจัดสวนนะครับเห็นบ่ เดี๋ยวแนมบ่เห็นกำแพงเลยจะแนบกำแพงเลยวันเนาะ นี่ครับเป็นต้นดอกไม้เนาะครับเนาะ เป็นต้นดอกไม้ โอ้ สวยงามสวยงาม สวยงามแห่งดีครับ โดนๆเทื่อ ลุงทิศจังได้เก็บบรรยากาศเทื่อหนึ่ง มันดอก ตั้งแต่พุ่นล่ะครับตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์หาถ่ายแล้วมันสร้างรายได้บ่ได้อ้าวมันเป็นแนวใดน้อวะ ให้ไผเฮ็ดให้ก็เฮ็ดบ่ได้ พอดี พ้อหน่อไม้นะครับให้ ไม้เมืองขอนเพิ่นเฮ็ดให้นะครับเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ดแป๊บเดียวนะครับ ฮะ
มาโดนแล้ว
ก็ฮอดมื้อวาน นี่ครับ โอ้สวยงามสวยงาม เป็น ปลูก ประดับ สวนนะครับโอ้ที่จัดเลย ปลูกแบบติดกันเลยนะครับ ปลูกแบบติดกันเลย นะครับเนาะ อ้าวแม่เตี้ย นี่ครับตรงหน้าบ้านเนาะครับเนาะตรงหน้าบ้าน นี่ครับประตูหน้าบ้าน กำแพง หาสั้นนั่นดอกนี่ หนาเด้อครับประมาณ50-60 เซนนะครับความหนาของกำแพง นะครับสูง นี่ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตาม นะ ช่องของทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับให้นำแน่เนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น YouTube แน่เพจแน่ คลิปเลี้ยวแน่นะครับบางทีก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปเบิดทุกอย่างนะครับแต่ว่า <laughs> เปลี่ยนสักอย่างมันดอกบ่เก่งจักอย่างหมู่พาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปนำมันดอกนะครับเนาะ อุ้ยน้ำไหลครับ โอ้ยอยู่บ้านน้ำคือบ่มีเนาะน้ำแนว นี่ครับ คิดก็ได้เก็บบรรยากาศเนาะครับเนาะ เก็บบรรยากาศตอนช่วงประมาณในบ่ายนะครับในบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับ เข้ามาในรอบไหลนาริตะไหลครั้งที่124นะครับเนาะก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเด้อก็เฝ้ารีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับสำหรับ คลิปนี้ลุงทิศก็สิได้ขอไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบอกกับโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม